รื่องของ Ohmthestupid นะครับที่อยู่ในเกม LEGO Batman กันนะครับ ไปกันเลย
ไป โอ้ กลัวว่ากดอ่านไม่ทันเมื่อกี้ เฮ้ยใครแย่งวะ
Bro อย่างว่าเป็นออฟอย่าง
ไปเฟดออฟ
อย่างเพราะว่าสตอรี่ เฮ้ยเอ็ดเวิร์ดนิกมา
The Riddler ว่ะ ผมเป็นพวกกวนส้นตีนนั่นเอง
ไม่บอก
เนาะมันใช้ไม้ ไม้ไม้เกาหลังอะไรไอ้เหี้ยไม้ไม้ ไม้ไม้ที่มันถือ โอ้ย Bro can control people mind what the fuck
มาได้กับคอนโทรล
โอ้ยมันประกอบได้จริงว่ะ ฮ่า
โอ้
ฮ่า เดี๋ยวนั่นคือระฆังเหรอวะนี่ก็พูดกัน
เหมือนบรัชมากกว่า
ในบัมบรัชอะ นั่นแหละไม่ได้ออกมาถึงแต่ นึกคำออกแค่พูดกันเลยเหี้ย โอ้พอละ
โอ้เอา
เออ เก็บเงินเก็บเงิน เล่นไงวะเนี่ย นี่ไงอีกคือ เอ้ย เอ้ย นี่ไงต่อย
อย่า โอ้โนมันมี วายอ่ะ
เกาเหรอ ทำไมเสียงตายเหมือนตะเกาเลยวะ
อืม
ไม่ครับผมกล้า
ต่อย
มันเข้าบ่ได้
bro เอ้ยเข้ามาข้างในได้ด้วย
เราต้องต้อง
what เราต่อยทะลุข้างนอก what the fuck
เราว่าต้องมีประเด็นจริงๆว่าแล้ว
เอ้ยนี่มันรถตำนาน
ขโมย
แล้วว่ารถคันนี้มันต้องใช้แบบ พังนี่แน่นอนโอเคน่าจะไม่ใช่
ใช่ไหม แต่มันเข้าไม่ได้ อืม
ใช้ชุดเทคโนโลยีของปั่นสิ
เข้าไม่ได้ ไม่มีอะดิไม่มีสมองตอนนี้ ไม่มีชุดเท่ากับไม่มีสมอง
อ๋อ อ๋อแล้วเราต้องทำอะไรวะ เฮ้ย
อ่า
มันต่อยปุ่มแดงๆได้ปะ อี ไม่ได้ เสาเฮ้ย
โอ้โฮ What are you doing What are you doing
เราอยู่ไหนวะ เรียนรู้ไอ้เสานี้ต่อยได้ปะเนี่ย ไม่ได้ bro what the fuck
เอ๊ะ
เอ้า
อ๋อเออโอเค
เอามันตีได้เหรอวะเรารู้ว่ามันตีไม่ได้เว้ยก็เลยไม่ได้ตีโอ้โหโง่เลยเรา
โอ้
เอา ทีมเวิร์ก
ไม่ตังไม่ร้อยสิบบาทเรา
กดอะไรเข้านะเอากดเคว้าว อ๋อ
สแกนเจอก็ก็ไม่ไม่โดนนะเออ
เชียฟักบอย
เอออะไร
เฮ้ยมันยิงมันยิง ยิงอ่ะ ยา หลบไงล็อกหลบ โอ้
เป็นไม่สิ
นี่ไงปลาบูมแรงแบตเตอแรงนี่ไงช็อต เอ้ยมีให้หมุนตรงนี้ด้วย ไม่สนนะไม่สน
ไม่ตังโอ้ ทำไมได้ อ๋อ
โอเครู้แล้วใครต้องขึ้นไปเห็นข้างล่างนั้นแล้วก็รู้เลยนะครับ จุ๊บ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  นี่ไงชุดม่วงจริงด้วยไป
ไลฟ์สื่อ เป็นยังไงครับขึ้นยังไงขึ้นยังไง
โหโคตรเท่มีปีก แต่ control มุมอย่างนี้แม่ง control ยากนะเว้ยไอ้เกมเลโก้ไง เกมมุมอย่างเงี้ยเฮ้ยอีไอ้มันกดค้างนี่หว่า ลืม
โร
โอเคเกิดข้างบน
โร
ลืมไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันโง่เลยกู ว้าว ตีได้ปะ มันอ๋อมันมันมันบอกหมดเลยนี่หว่าว่าอันไหนตีได้ไหนตีไม่ได้
Help me Help me เราไม่เก็บตังค์ด้วยไม่ก็
เอ้ย อย่าเพิ่งคลินครับ อ๋อมันกดสวิตช์ตรงนี้ไอ้ก็ก็แบบก็งงว่าจะช่วยยังไง
<laughs>
<laughs> อันนี้หารถอีกป่ะเนี่ยเฮ้ย
ไม่ ไม่เป็นไร <laughs>
โอ้ยโอ้ย ไปไม่ได้ ตีได้ปะ ฮ่า เสาไฟฟ้า ปิชปิชปิช ต่อยได้ไม่ครบอีกวะ แถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ
อืม
ชุดเหรอชุดปั่นเหรอ
ผมไม่มีอะไร
มันมีให้ดูอยู่ตรงนั้นแต่ว่าไม่มีให้ใส่นี่ว่ะ เออ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ เกมอะไรครับเนี่ยยากจัง
อ๋อรู้แล้ว
ยังไงครับ
เอารถเข้ามา
ใช่
ใช่ป่ะ อืม
โอ้ my god อย่าหยุดผมเลยครับอย่าหยุดผมเลย ว้าเฮ้ยเหี้ย แล้วตายจริง
เบียดเลยแล้วเบียดเลย เออ
ฮะ รถชนอย่างนี้เลยเหรอ
มาแล้วพระเอกมาแล้ว
ลูกผู้ชายพันดีเฮ้ยมอไซค์ ตายซะ แหวน แหวน นี่ชนเอามันชนไม่ได้ โอ้ยโอ้ยตัวแตกโอ้ยเงินระเบิดกดต่อยต่อยวะกดเฮดไอ้เหี้ยลืม ต่อย โอ้ my god เงิน no
เดี๋ยวไปลาง
โอ้ยมันมีรถให้ขับเยอะมากเลยนะ ตีตีทำลายข้าวของ ทำลายข้าวของครับ เฮ้ยมีชุด magnet โอเคตรงนั้น อันนี้มีที่เทคโนโลยีที่จนยับโอ้ยโดนอะไรยิง โอ้ย โอ้ย นี่ต่อย สวัสดีครับเอ๊ะ แหมเหมือนเนี่ยนะ ต่อยต่อย ต่อยต่อย ถึงเวลา เดินบนนี่แล้วปั่น เดินบนเหล็กแล้วใช่ป่าวะหรือว่าดูดวะ อันนี้อะไรเนี่ยเดิน
แมป สูง
ฮะ The fuck เราทำอะไรเนี่ยเราต่ออะไรเนี่ย แล้วคือเก่งมากคือต่อแบบโคตรสูงอะ
ต่อเลโก้
ได้เงินแน่เลยแล้วว่าไม่น่าได้อะไร เฮ้ย โดนอะไรยิงวะอ๋อโดนปืนยิง
อ๋อ
มันน่าจะไม่ให้เข้าไปข้างในเมื่อกี้อ๋อน่าจะโดนปืนยิงอะเดี๋ยวใช่ป่ะอ๋อเนี่ยจะเป็นตัวรอดหรือเปล่า
ไม่น่า
รู้สึกว่าเป็นตัว S มากกว่านะจากการดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยต่อไหมเดี๋ยวค่อยต่อไหมเดี๋ยวจะเปิดตังค์ตังค์มันลง
โอเค
อาจจะไปเก็บตรงนั้น
อันนี้มันชุดดูดนี่ตรงนั้นทางขวาเห็นปะ มีให้ดูดยี่สิบห้า
แต่มันไม่มีชุดสตูน เหมือนเหมือนเหมือนมันต้องไปทางเนี้ยโอเคไหมมันมีตังค์
เปิดนี้แน่เลย อ๋อเปิดบันได
เนี่ยโอ บันไดขึ้นละ
my god เกม
เออ บันได
เกม puzzle my god ปวดหัวเลยครับ คือปกติก็โง่ puzzle เป็นธรรมชาติตัวเองอยู่แล้ว อึบอึบอึบ งำงำเงินเรามีแปดพันเองเหรอ
โอมเราบอก
อ้า ต่อยได้ปะ โอเคไม่ได้ ไปไม่ได้ตรงนี้ไปไม่ได้ ตื้อ ตื้อต่อยอ้อย ต่อย Let's go Teamwork มันไม่ไปปะ
ว่า
เอาแล้ว วอตแล้วข้างล่างอ่ะ
น่าจะออกได้ปะ เหมือนมันจะ เข้าไม่ได้ปะ
Broke you that
ไม่รู้เลยสรุปจะเข้าไม่ได้
ไม่มั่นใจช่างมาแล้วกัน เฮ้ยโหแล้วยิงถัง ถังไอ้นี่วะเนี่ย้
โอ เฮ้ยเฮ้ยการพิษเหรอการพิษเหรอการพิษเหรอ
หัวเราะของโจ๊กเกอร์ Two Face อ้าวเราสู้มันไปแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่าเราสู้รถมันวะ
เออ
เดี๋ยวโอ้ได้เยอะจังวะ เก่งเหรอเก่งเหรอ เดี๋ยวจะต่อยมันไม่ได้จะต่อยของโอ้โหแล้วมันเดินบนพิษได้แบบ สบายใจเฉิม ต่อยต่อยตี
เพราะว่ามันถึงเวลาของเราแล้วโอม
เราไม่มีชุดชุดกันพิษเลยอะ
เหมือนจะมีชุดกันพิษนะ โรบินเหมือน
เหมือนจะไม่ใช่กันพิษนะปั่นมันจะถือตัวละโคง
เรากันพิษได้ไหม เราว่ากันได้ไม่ได้หรอกไปได้
เฮ้ยไปได้ป่าวะฮึบ เยี่ยม
เราไปได้
เอาจะบินทำไมวะ นี่ตรงเรามีอันนี้
เออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเกือบ
โอ้ เออลัช
โอ้ยโอ้ยเราก็เกือบล่วงไปด้วยเลย ฮึบ เฮ้ยหมั่นไส้มันอะ โอเคมันไม่เจ็บ ฮึบ
โอ้คนนี้โห
น่าจะพอดีนะ โอ้ยอยากเก็บของมากเลยมันดูดเงินได้ไหม เฮ้ย superhero landing คือชอบอย่างท่าอย่างเท่ เร็วกว่านี้เบียร์นะ
โอ้
โอ้ย
เรือ
เรือ
เรือนั่งได้สองคนด้วย
อันนี้มันเรือใน ไอ อี ห้าเลยเนี่ยว่ะ กดอะไรขึ้นวะ
ตึบตึบตึบ
โอเค Toxic waste poison character because can get to safety แล้วคือเราทำอะไรไม่ได้นะเราทำได้แค่โอ้ย
ดา
โอ้ I survive เอ้ยโดนดึงกล้องโดนดึงกล้อง มาดิ
เฮ้ยบอส
มาดิ
แล้วเราเราเสียตังค์ใช้เหตุด้วยนะ <laughs>
แล้วไม่ได้เก็บเอา
ดิฟเล่น
แล้วมันเก็บเงินไม่ได้เลยนะไม่ใช่อะไร
เอ้ยเข้าไปไหนเข้าไปลูกตาเหรอ
คือ เดินไป เดินไปเก็บเงินเพื่อเสียเงินอะ ดูหนึ่ง นี่ไงมันไม่ตายด้วยนะ โอ้โหแล้วโคตรนานเลยไอ้บัตรแรงกว่าจะกลับมา
โอ้โหระเบิดระเบิด
เฮ้ย อือ
เออโอ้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 
เฮ้ยโอ้ยดีนะมันมีให้เกาะ
What a play man what a play
อ้าวแล้วมันขึ้นออกมาขึ้นจากฝั่งนี้
แล้วมันดูดข้างบนไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
Help me Help me มิสเตอร์ Beast Help me
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบ โอ้ปันดูได้ปะ
เราว่าได้
ไม่ได้ปะไปยี่ห้าไปดิ
ได้อีกชุดหนึ่ง
let's go ฮะ
อะไรอะเราว่าโดนแล้วตาย
อ้อไม่เชื่อแต่เชื่อแล้ว เฮ้ย jump
แล้วไอเนี่ยโดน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 แล้วตาย
ไม่น่าวะ
อ๋อมันต้องกดกดกดเขียว
ใช่เหรอเออเดี๋ยวกำลังเดินกลับไป เราจะเก็บไปตรงไหนวะ เฮ้ย
เก็บไป
เฮ้ย อ๋อเก็บยังเก็บเหรียญฟ้า โอ้ย โอเคกูได้เก็บเหรียญฟ้าตามสมใจเลย แล้วมัน spawn camp มันเกิดขึ้นมาตรงนี้
โอ้ เออ
โอ้โห
ก็รวยเกิน
พี่แกนั่งบนทองเลยเหรอวะ Riddler and Two Face ว่ะ ไม่เห็นได้สู้กับ Riddler เลย ไปต่อยทองได้ว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม
ไม่กลัวเหรอไม่กลัวเหรอ
ทำไรอ่ะ What is this โอ้ยโอ้ยกระทืบกระทืบต่อยต่อย ต่อยซะ
เฮ้ยต่อยกล่องได้มันจะคิดออมต้องต่อยห้าอัน
<laughs> โอ้ยปาได้โอ้ยมามาเนี่ย นี่ไง โอ้ยโอ้ย โอ้ยนี่ไง
อย่าอย่าทำแบทแมนอย่าทำแบทแมนอย่าทำแบทแมน
ตายแล้วเนี่ยไอ้
อย่าอย่าทำไรทำไร
เออเฟสอะ
ทำไรทำไรทำไร
เอาวิ่งติดวิ่งติด
โยนเกมเหรอโยนเกมเหรอโยนเกมเหรอ
อืมแบ็กแมน
อ๋อมันสู้กับไบเยี่ยมันยิงแบลเลอร์ต่อเลยลีเดอร์เลอร์ไม่ใช่แบลเลอร์
นี่นี่นี่โอมโอม นี่นี่อ๋อโอเค เมื่อกี้แค่มันยิงโดนซื้อ มันจะมี mirror เอาโอมต้องประกอบ mirror
บีเรอร์
มันใช่ mirror ไหมมัน
ร็อก
มันมัน
ร็อกเกอร์เอส ยิงอะไรครับพี่
จัสติส นะ นะโอมโอมโอมไปยืนหลังหลังไอ้เนี่ย
โอ้ are you stupid เดี๋ยวมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว นี่ต่อยแล้วโดดหลบไง โอ้ย ตายอ่ะ
ทำศพเหรอทำศพเหรอทำศพทำศพแบทแมนเหรอทำศพแบทแมนเหรอทำศพแบทแมนเหรอ
เฮ้ยทำอะไรต่อยอะไรเฮ้ยตายแล้วพี่ เกินไปนะเราอ่ะ
แบทแมน
คุณตีนเหรอคุณตีนเหรอ ต่อยกงต่อเลยแล้วกันอะไรก็มาแล้ว
ตี
โอ้คุณถ้ามันต่อยกงในชีวิตจริงง่ายขนาดนี้เฮ้ยได้เงินหมื่นนึง
โอ้ย
ซูเปอร์ฮีโร่
ไม่รู้อะ
ทำไมมันต่อยกล่องสมบัติแล้วมันได้เหรียญเงินเองวะ เฮ้ย เฮ้ย
คุณคุณทำอะไรแบทแมนผมคุณทำอะไรแบทแมนผม
คุณคุณตีนเหรอคุณตีนเหรอคุณตีนเหรอ
เออเออ
โธ่หนีไงหนี
ไปกองเหรอ
ลงมาทำไม ขอโทษครับพี่ โอ้ยเยอะจังวะ กี่ตัวเนี่ย
ผมลงผม
นี่ one shot ทุกตัว
มีโรบินอยู่ทั้งคนโรบินอยู่ทั้งคน
นี่ไงกระทืบไม่ใช่กระทืบมันเรียกว่าท่าอะไรวะ Falcon Punch ต่อยไงวะ
เฮ้ยให้ทูเฟสมาไงทูเฟสมาไงทูเฟสมาไงอะ
นี่ไง เฮ้ยลงมาไหม ต่อยแม่งเลย โอ้ยโอ้ยตัวกับพี่ขอโทษ อะไรอ่ะมันอ๋อนี่ไง มันไมค์คอนโทรล
อืมนายเท่ากับคอนโทรล
เอ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ลงมาลงมาโยนเกมเหรอโยนเกมเหรอ
ลงมาทำไมลงมาทำไม
เกม
เฮ้ย
อะไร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 
นี่ไงสตัน ต่อยต่อยต่อย
มานี่มานี่
ลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มไม้เขียวมาดิ
พ่อหนุ่มเสื้อเขียวเนี่ย
ว่า
อุ้ยหลบได้เฉยครับหลบได้เฉย
พ่อหนุ่มไม้เหลืองแล้วกัน เอาเอา
ตะพิวไง
เอา
ขอโทษครับพี่
เอา
อย่ายิงมาลงมาแล้วมาลงมาแล้วมาฮ่าฮ่า
มันมันเปียวพอมันเปียวพอมันเปียวพอ
นี่ไงลาช็อต เดี๋ยวตะกี้มันนั่งไม่ใช่เหรอวะทำไมมันหัวทิ่มได้วะ เอ้ยมันท่านี่ว่ะทีมโมเดสอะ
ตึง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 
ถึงมันจะไม่ใช่ท่าทีมโมเดสก็เถอะ
เป็นท่ารัสเซีย
ท่าเชียยา อื
โอ้
อ ก็จัดไปครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะ
โอ้ ก็ก็ easy เกินนะครับ
ขอยากกว่านี้
ก็ไม่เท่าไหร่
นี่ดูยืนด้วยนี่ไง สตุตตุโต
จอหมื่น จอหมื่นตึงๆโอ้
ได้มาสองแสนทั้งหมดเลย
นี่ครับตอนนี้เท่าไหร่
สอง
สี่
ทำไมน้อยจัง
มันต้องเล่นฟรีเพย์
ฮะเป็น story แล้วเหรอ
มันห้าด่าน หมดอันแรกแล้วมั้งรู้สึก
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม